ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่
อ้าวคุณครู กลับกันมาแล้วเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณนินนะคะ
เห็นบอกว่าจะไปอาบน้ำค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูพีทใหม่
ค่ะ
น้าสีนวลไปพักผ่อนเถอะนะคะเดี๋ยวฉันดูแลพีทต่อเองค่ะ
ค่ะ
น้าสีนวลคะรบกวน เดี๋ยวแม่มานะ
ลีลาคุณวันนี้ สู้วันก่อนไม่ได้เลย คุณน่าจะมีเรื่องกังวลเยอะไปหน่อย พักผ่อนให้มากๆนะ ที่รัก
พอได้แล้ว เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า อยู่เป็นขี้ข้าเด็กเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบๆกลับไปซะนะเห็นแล้วรำคาญ
อดทนหน่อยนะคะฉันยังกลับไม่ได้ ฉันเป็นครูต้องอยู่สอนพีทตามตารางเรียนค่ะ
อืม ไม่รู้ว่าอยู่สอนเด็กหรือว่าอยู่ยั่วว่าที่สามีฉัน
ก็ลองถามว่าที่สามีของคุณดูสิคะ ว่าอยากโดนยั่วหรือเปล่า
หน้าด้าน
อะไรกันคะ ฉันถามแค่นี้จะลงมือทำร้ายกันเลยเหรอคะ โทษฐานอะไรคะ หรือว่า โทษฐานที่ฉันยุ่งกับคุณพานิน แต่มันก็คงไม่เลวร้ายไปกว่าสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อคืน ระหว่างคุณ กับน้องชายคู่มั่น แบบนั้น เขาเรียกว่าคบชู้นะคะ
คบชู้ แล้วยังไงเหรอ เธอจะไปฟ้องใคร จะไปฟ้องคุณอา ลองดูก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าฉันก็อยากรู้ว่าระหว่างสิริรัศมีเดชากุลวัฒน์ ที่เป็นทั้งเจ้าหนี้แล้วก็เป็นทั้งผู้ถือหุ้นของบริษัท กับครูข้างถนนอย่างเธอ คุณอาเขาจะเชื่อใคร
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณผู้ชมจะเชื่อไหม แต่ถ้าเป็นคุณพานิน ก็ไม่แน่ค่ะ
อืม งั้นเธอรีบไปบอกพี่พานินเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะถึงพี่พานินรู้เนี่ย งานมั่นก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น จากคำพูดของเธอ ก็คือเธอจะทำให้พี่น้องเขาผิดใจกัน ทีนี้เธอก็ต้องคิด ด้วยสมองอันน้อยนิดของเธอแล้วนะ ว่าเธอควรจะพูด หรือเธอควรจะหุบปากไว้ให้ดี
เมื่อคืนนายเหนื่อยจนเผลอหลับไป ฉันเลยไม่อยากปลุก ฉันทำข้าวต้มปลาไว้ให้ กินซะนะ จะได้มีแรง ร้อนจังเลย
ทำอะไรอยู่เหรอ
นนท์ ฉันกำลังทำขนมวันเกิดให้กับลิสน่ะ
ขนมชั้นวันเกิด ฉันไม่เคยเห็นใครทำมาก่อนเลยอะ นี่เธอคิดเองเหรอ แบบนี้เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย ดังแน่ๆ ชื่อร้านอะไรดีอะ หวานลินจงไหม
โห ขนาดนั้นเลย
ไม่น่าเชื่อนะ เธอนี่ก็มีเสน่ห์ปลายจวักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วฉันพอจะมีเสน่ห์ขึ้นในสายตานายบ้างหรือยังล่ะ
สวยมากเลยค่ะพีท เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้พีทกินยาแล้วก็รีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำนะ
คุณครูจะกลับบ้านเหรอครับ แต่พี่ยังไม่หายไข้เลยนะครับ พี่ยังปวดหัวเลย
อ๋อ
แล้วก็ไอด้วยครับ
โอ้ไอด้วยเหรอคะ เอ๊ะไหนครูดูสิคะ ครูดูหน่อยนะ อืม แต่ว่า ตัวก็ไม่ร้อนแล้วนี่หนาหืม
แล้วก็พี่หนาวมากครับครู
โอ้หนาวด้วยเหรอคะ
หนาวทั้งตัวเลยครับ
งั้นเดี๋ยวครูก่อนนะคะ โอ้หนาวมากเลยอืมอุ่นขึ้นไหมคะ
ครับครู
โอ้นิดเดียวเองเหรอ เดี๋ยวครูก่อนแน่นๆนะ
ถ้างั้นก็อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิ เดี๋ยวผมไปส่ง
ใช่ครับ รอให้พีทหลับก่อน เดี๋ยวครูค่อยกลับนะครับ เผื่อพีทไออีก นะคะคุณครู นะคะ นะ นะครับ นะ
จ้ะ ก็ได้จ้ะ
ตอนนี้นางครูพัชชามันรู้เรื่องของเราแล้วนะ
คุณว่าไงนะ
ถึงมันจะปากสว่างไปบอกใคร มันก็ทำลายงานมั่นของฉันกับพี่พานินไม่ได้ แต่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เสี้ยนหนามของฉันอีกแล้วนะ มันเป็นของเธอด้วย
คุณอยากให้ผมทำอะไร พูดมาเลย คุณก็รู้ ว่าผมช่วยคุณได้ทุกอย่าง
ไปสืบเรื่องของมันมาให้ฉัน หาจุดอ่อน และกำจัดมันซะ ยิ่งเธอกำจัดมันให้พ้นจากทางเราได้เร็วเท่าไหร่ ตำแหน่งรองประธานบริษัท ก็จะเป็นของเธอเร็วเท่านั้น
หอมด้วยอ่ะโอ้ย ขนมชั้นดอกกุหลาบสีชมพู นี่นี่นี่นายคิดว่าลิศจะชอบปะ
ฉันจะไปหาฤทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยว จะดีเหรอ
ของขวัญวันเกิดก็ต้องให้มันเกิดสิ นายบอกให้ไปทำงานแบบเช้าเย็นกลับไง เมื่อวานฤทธิ์ก็ไม่ได้กลับมา ฉันไม่ไว้ใจพานินหรอกนะ จะมั่นอยู่มาลอมมาล่ออยู่แล้ว ยังจะไปยุ่งกับฤทธิ์อีก ฉันจะไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่งก่อน จะทิ้งฉันไว้คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง ถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกัน
รอแล้วเดี๋ยวได้เวลานอนแล้วนะคะ
คุณครูพัชชาคะ มีเพื่อนมาหาค่ะ
ลิ้น นอน ลิส ลินไม่เห็นต้องถ่อกันมาถึงที่นี่เลยฉันกะว่าเอาพีคเข้านอนก็จะกลับบ้านแล้ว
เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะเมื่อวานก็ไม่เห็นกลับมา เจ้านายฤทธิ์ใช้แรงงานฤทธิ์มากเกินไปแล้วนะ
อย่ามัวแต่คุยกันอยู่เลย นี่เราไปเป่าเค้ก happy birthday กันดีกว่า ฉันทำเค้กมาฝากด้วยนะนี่
ไหนดูสิ
ดูเลย
โอ้โหเค้กขนมชั้นสวยมากเลยอะลินนี่ช่างคิดมากเลยนะเนี่ย
ถ้าลิชอบฉันก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณนะ
ส่วนนนท์ก็มีของขวัญที่นนท์ทำเองกับมือมาให้ลิศเหมือนกันนะ
ไปเราไปเป่าเค้กกันเถอะ
ห้องนี้ก็ได้ โอ้โหน่า
กินยาแล้วต้องนอนพักผ่อนนะคะ จะได้หายเร็วๆนะคะ มานอนเร็ว
แต่พี่ไม่อยากนอนตอนนี้อะครับ
ไม่ได้
น้าสินวลครับ
ค่ะ
ไปพักนะครับ เดี๋ยวผมส่งพีทเข้านอนเอง
ค่ะ
แล้วใครมาหาครูประชาล่ะครับ
เพื่อนครูพัชชาครับ เขาเอาของขวัญวันเกิดมาให้ครูพัชชากัน
วันเกิดครูประชาเหรอครับ พี่อยากลงไป happy birthday วันเกิดครูประชาครับ
ลุงว่าเราค่อยฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ครูพัชชาก็ได้นะครับ วันนี้ครูพัชชาต้องกลับบ้านกับเพื่อนๆเขาแล้ว
ไม่เอา พี่ไม่อยากให้ครูประชากลับ พี่อยากให้ครูประชาอยู่ที่นี่ครับลุงนี้
พีทครับ อย่างงอแงนะครับ นี่ก็ดึกมากแล้วต้องนอนได้แล้วนะครับ
ก็ได้ครับ
เก่งมากครับ นอนดีกว่า ฝันดีนะครับคนเก่ง
ครับ จะเอาครูบัชชากลับบ้านใช่ไหม รู้จักพีทน้อยไปซะแล้ว ปีเตอร์ ปีเตอร์รอพีทก่อนนะแต่พีทมา แล้วก็ห้ามบอกลุงลิ้นด้วยนะ
Happy birthday นะ ขอบคุณมากนะลิน
ส่วนนี่ของนนท์ มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณมากนะ สวยมากเลยนะนนท์ ขอบคุณนะ
ใครเนี่ย
พีท พีท
เฮ้ย
พีททำแบบนี้ทำไมครับ
พีทจะทำ
เฮ้ยหยุดนะ
พีท
นี่นะ
ทำแบบนี้หยุดหยุดหยุดไง
พีท
พอได้แล้ว
ใจเย็นนะคะ
พอไง
พีท พีทพีท
พอ
พีทครับเราไม่แกล้งกันแบบนี้นะ
คุณนินคะ คุณนิน เกิดเรื่องแล้วค่ะ คุณพีทค่ะ
พีท
หยุดพีทนอน
ครูประชากลับบ้าน
พีท
นอนพีทกลับ
หยุดครับ หยุด
อืม ครูดูพีทครูไม่รักพีทแล้ว
พีพีทครับ ครูไม่ได้ดุนะคะ เห็นไหมกระจกมันแตก ครูกลัวพีทโดนกระจกบาดนะ
ไม่จริงครับครูดูพีท
พีท ไม่ร้องนะครับ ไม่ร้อง ครูไม่ได้ดุนะครับ ไม่ร้องนะครับ
พีทพีทครับ
ลุงลิน
พวกคุณทำอะไรหลานผม
คุณก็ไปถามหลานคุณดูสิ หลานคุณมาอาละวาดพวกเราก่อนน่ะ คุณไม่เห็นเหรอ
พี่ครับ บอกลุงสิครับเกิดอะไรขึ้น
พีทไม่อยากให้ครูพัชชากลับบ้านพีทอยากให้ครูพัชชาอยู่กับพีท
น้าสินวลครับ พาพี่ออกไปก่อนครับ
ค่ะคุณพีทมาค่ะไปกับป้านะคะมาโอ้โอ้ไม่ร้องค่ะไม่ร้องค่ะ
ผมขอโทษนะ ที่หลานผมมาพังงานฉลองวันเกิดของคุณ เขาคงเข้าใจว่าคุณจะมาพาตัวครูพัชชาไป เขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วพวกคุณมาฉลองวันเกิดในบ้านของคนอื่นเนี่ย ขออนุญาตเขาสักคำหรือยัง ผมตั้งหากมั้ง ที่ควรจะเป็นฝ่ายที่ไม่พอใจ
ก็แล้วทำไมคุณไม่ปล่อยตัวคุณพัชชากลับบ้านตรงเวลา คุณจะกักตัวเขาเพื่ออะไร ฮะที่บ้านคุณไม่มีนาฬิกาหรอไง นี่มันเลยเวลาทำงานมากี่ชั่วโมงแล้ว
ขอโทษนะคุณเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาเดือดร้อนแทนเขา
จะสิทธิ์อะไรก็เรื่องของผมนี่ แต่ที่สำคัญนะ ผมมีสิทธิ์ยุ่งกับครูพัชชามากคุณก็แล้วกัน
พอแล้ว
ได้ข่าวว่ากำลังจะมั่นนี่
มั่นแล้วไง ยังไม่ได้แต่งสักหน่อย ก็ดีกว่าบางคนแล้วกัน ที่วันๆเอาแต่วิ่งไล่ตามผู้หญิง แต่ผู้หญิงเขาไม่เคยเล่นด้วย
อีผานิน
นนท์ นนท์ฉันขอร้องอย่ามีเรื่องกันเลย
ดูคุณพูดดิ
นนท์ลินพานนท์กลับบ้านก่อนนะ ส่วนคุณมากับฉัน
นี่มันพูด
ไปกลับ กลับ
ลินปล่อย
มานี่เลย
ปล่อยไง ถ้าฟังที่มันพูดสิ มันพูดอย่างกับหมาห่วงก้างอะ ที่มันทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันหึงลินชัด พูดมาได้มันแล้วยังไงอะ อยากจะต่อยหน้าสักทีหนึ่งอะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ดูมันดิ
ไม่ต้องเลยกลับ กลับบ้าน เร็ว
ผมว่างานนี้ คุณคงไม่ต้องลงมือเองแล้ว เพราะผมคิดว่า คุณเจอตัวช่วยแล้ว
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียง